เราจะไปไหนกันคะเด็กๆ จะพาเด็กๆไปเล่นน้ำนะคะ เราจะอยู่พรุ่งนี้เราจะกลับแล้ว โอ้นะคะ เราเจอใครคะ <laughs> เอามาเล่นสวนน้ำกันนะคะ อาหารวันนี้นะคะ พาเด็กๆมาเที่ยว บรรยากาศ
ผมก็ลงก่อนให้น้องเล่นแบ่งกันเล่น
วุ่นวายมาก อ่ะเต้นเต้น บรรยากาศ อ่ะเต้น <laughs> มาเล่นน้ำกันนะคะ บรรยากาศดีมากเลย ไปแล้วค่ะไปแล้ว จับดีๆอ้วนตักซิกขสัก <laughs> เอาลงมา อาดามเบย
Mommy,
ต้ม <laughs> บอยขาชาบอาบะ เดี๋ยวรู้แล้ว <laughs> ลงมาแล้วก็ตึบกระดึบกระดึบกระดึบ <laughs> เสียงดังมากเห็นว่าตาลงมาแล้วนะ ครั้งแรกตาพาตามาเที่ยวหน่อยเนาะกลัว
เอา
Banyak leo kalau
Kazak.
אז מתי שאתה רוצה טיפה למים. אמא מצלמת.
อาดาว <laughs> ตากะลาเนี่ยยังกันเนาะ มาแล้วพี่อดัมมาแล้วพี่อดัมสนุกไหม สนุกครับ ไวไวไว เดี๋ยวพร้อมหรือยังคะ <laughs> งง งง ยักษ์นะคะลิงยักษ์ <laughs> ลิงยักษ์จะลงมาแล้ว เพื่อถามว่าประเทศใดอะ One be careful.
อดัมกินอะไร
<laughs> ไม่กล้านะคะไม่กล้า One be careful. We go back tomorrow อาวี โลโล ลงมา <laughs> กิ่งไม้ก็หักไว้นี่ละเอา ลงมา เร็วๆ มาแล้วค่ะ <laughs> เต้น One not move. เอาไปแล้วตาม
I scared go here สับสลิม
แล้วพี่อดัมไปแล้ว ลงมา โอ้ วัน โต น้องไอ้ขี้ดื้อนะคะ ดื้อขนาดนั้นเนาะอ่ะ อ่ะ กระโดดตูม
ไม่มีเมียไม่มีผัวสองมือชูมาท่างูพร้อมกันมาเร็ว
อาบี อาเดลมาแล้วโอ้ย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  โอ้ ว้าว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  ว้าวอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยกระเทียมกระเทียม ขากวะวะล่ะ ฝรั่งเจอดาวก็ไป สะดิดสะดิ่งใหญ่เลยเอา บางพุงนะคะพุงออกกับพุงออก อันนี้แค่มาแค่3 อาทิตย์นะคะ ถ้าอยู่เป็นเดือนนี่ไม่ต้องคิดเข็นได้ขี่รถเข็นกลับรุ่นนี้ ดูมันดื้อไม่ดื้อวะนะโต ดูนะสิใครเร็วกว่ากันนะเอา
พอแล้ว
ตาไม่เอาพอแล้ว อะไรนะอดปั๊ม ไม่เอา พอแล้ว ดูนะคะ ใจดีมาก แล้วเจอกันอีกรอบปีหน้า